สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังกะฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางใหม่ๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะกะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือจะคอมเมนต์ก็มาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้าเนาะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่ารัฐบาลอาจารย์เต๋าเพิ่นบอกว่า ชุดประหยัดงบว่าซั่นจ้าพี่น้องล่างตัวเดียวแคนแคนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาสามสามและสามหกว่าซั่นจ้าพี่น้องจากแนวทางอาจารย์เต๋าผู้ใดติดตามอาจารย์เต๋าอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าหวยชุมแพว่าซั่นเน้นเน้นตัวเดียวตรงๆว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าให้ห้าศูนย์สูตรนี้เพิ่นว่างวดนี้ งวดที่แล้วให้ห้าศูนย์ออกห้าศูนย์ตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้คัดมาแล้วแล้วพี่น้องเพิ่นบอกว่าห้าศูนย์หกหนึ่ง เพิ่นก็เลยบอกว่าให้สี่เก้าตัวเดียวแข็งๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้ของหวยชุมแพเนาะจ้ะเนาะมาตัวเดียวแค้นๆเลยงวดนี้สี่เก้าตรงๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้ารับกินล่างว่าซั่นจ้าเอสโซยูเพิ่นว่าเนาะรับกินล่างว่าซั่นแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด และแปดเก้าคือแปดหลักสิบล่างรับกินหมดว่าซั่นแอดโซยูเพิ่นว่าจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้สูตรใหม่ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นให้ เจ็ดห้าศูนย์ตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สูตรห้าสูตรหกสูตรเจ็ดว่าซั่นจ้าเข้าตัวเดียวกันหมดเลยเนาะจ้ามาเบิ่งงวดนี้เนาะพี่น้องว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะอันนี้เพิ่นบอกว่าแซกบูรพาราศีเมษว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ กลับมาเบิ่งสูตรสี่ก่อนเนาะจ้าพี่น้องเนาะสูตรสี่ชุดเดียวแคนๆคือหนึ่งเก้าสี่ว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเนาะสูตรสี่ หนึ่งเก้าสี่สูตรห้ามี หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าแปด สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สี่ สามเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง แปดชุดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องสูตรหกของเพิ่นจ้าพี่น้องบาทเพิ่นให้มาหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งสองสี่ หนึ่งสามสี่ สองเก้าเจ็ด สามศูนย์ห้า สามศูนย์เจ็ด สี่เก้าหนึ่ง หกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์สี่ เจ็ดเก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่ง และเก้าศูนย์หนึ่ง สิบสามชุดรวมทั้งหมดยี่สิบสองชุดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอเพิ่นไว้เบิ่งเป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะแชทบุรพาราศีเมษว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ กะพิจารณาไว้เป็นแนวทางแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าควายนำโชคว่าซั่นจ้างวดที่แล้วบนล่างควายนำโชคเพิ่นให้ หาออกให้ศูนย์หาออกหาศูนย์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาต่อเลยเนาะจ้างวดนี้ว่าควายนำโชคเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้ะเนาะควายนำโชคว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะบนล่างว่าซั่นจ้าสองห้า สองหก สองเจ็ดและสองแปดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าผู้ใดติดตามควายหรือว่ารอควายนำโชคอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าสายวิ่งแรงดีมีพลังว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเด่นบนเพิ่นเนาะวิ่งบนเพิ่นบอกว่าแปด หนึ่งล้านเก้า หนึ่งล้านว่าซั่นจ้านี่คือแนวทางวิ่งหนึ่งบนเพิ่นแนวทางวิ่งบนของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากส.สุพรรณหรือว่าวิ่งสายแรงดีมีพลังว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าสายวิ่งแรงดีมีพลังว่าซั่นจ้าบนล่างเนาะเพิ่นบอกว่าห้าบนห้าล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสติมาปัญญาเกิดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะสายวิ่งแรงดีมีพลังว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าผู้ใดรอเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดนั่นว่าซั่นจ้าแอดนั่นล่างเน้นๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าของแอดนั่นเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าหลักสิบ สามกับหกแล้วก็สองกับสองว่าซั่นออกสองสามเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สามกับหกออกสองสามว่าซั่นงวดนี้เพิ่นบอกว่าเจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดและเจ็ดว่าซั่นเขาเจ้าก็เน้นๆก็คือสิแม่นเจ็ดเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องเนาะแอดนั่นเพิ่นบอกว่าเจ็ดเจ็ดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะค่ะมีแค่นี้ก็สิเป็นเจ็ดเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องเนาะตัวหลักสิบก็คือเจ็ดหลักหน่วยก็เจ็ดน่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดเนาะพี่น้อง ก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะ จากแอดนั่นล่างเน้นๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าดับล่างว่าซั่นจ้าของอาจารย์ธวัชชัยเนาะดับล่างศูนย์ว่าซั่นเนาะจ้าหนึ่งกันยาอาจารย์ธวัชชัยบอกว่าดับล่างศูนย์เนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้วิ่งล่างว่าซั่นของอาจารย์ธวัชชัยเพิ่นว่าเนาะชัดบ่เนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าวิ่งล่างว่าซั่นเนาะจ้าเนาะเพิ่นให้มาวิ่งหกล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าวิ่งหกคู่โตดเพิ่นก็สิมีสี่ห้าหกเจ็ดว่าซั่นเด่นที่สุดก็คือหกเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็มีหกสี่ห้าสี่หกห้าห้าเจ็ด หกเจ็ดและเจ็ดสี่ว่าซั่นจากแนวทางล่างของอาจารย์ธวัชชัยเนาะจ้าพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางบนของเพิ่นเนาะจ้าเนาะของอาจารย์ธวัชชัยเนาะจ้าเนาะ วิ่งบนสี่กับหกว่าซั่นจ้าคู่โตดเพิ่นก็สิมีหกสี่เก้าแปดหกหนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามาเบิ่งสามตัวเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะหกหกหนึ่ง แปดหกเก้า แปดสี่เก้า หกสี่หนึ่งว่าซั่นจ้าสองตัวเพิ่นสองตัวบนเพิ่นก็มีสี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้า แปดเก้า หกหนึ่ง หกสี่ หกแปด หกหก และหกเก้าว่าซั่นจ้าจากแนวทางของบนล่างของอาจารย์ธวัชชัยสามใบเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแอดใบหอมว่าซั่นศรีสะเกษที่รักว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอกว่า สามตัวเพิ่นก่อนนะจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่า หกสี่เจ็ด หกสี่แปด หกสี่เจ็ด สี่หกแปด แปดสี่ห้าว่าซั่นสองตัวบนล่างเพิ่นก็สี่หก สี่แปด หกแปด ห้าสี่ ห้าแปด และห้าเก้าว่าซั่นจากแนวทางของแอดใบหอมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกะผู้ใดติดตามแอดใบหอมอยู่กะแคปหน้าจอไว้เบิ่งเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้ฝันเป็นจริงว่าซั่นจ้าพี่น้องฝันเป็นจริงใบแท้เลยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าหนึ่งกันยาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่าเจ็ดเก้าสี่ว่าซั่นจ้าสามตัวเพิ่นเนาะสองตัวเพิ่นก็เก้าเจ็ด สี่เก้าและเจ็ดสี่ว่าซั่นพี่น้องก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะจากแนวทางฝันเป็นจริงว่าซั่นจ้าเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแอดแมงปอว่าซั่นจ้าแอดแมงปอเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเด่นล่างเพิ่นสองกับห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นให้มาเนาะงวดนี้เพิ่นงวดนี้เพิ่นสิให้มาตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะ เพิ่นบอกว่า เด่นล่างว่าซั่นจ้าหนึ่งกันยาเนาะพี่น้องเนาะสี่กับเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ากะ แนวทางล่างของแอดแมงปอเนาะจ้าผู้ใดรออยู่กะแคปหน้าจอเพิ่นไว้เบิ่งเป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องเนาะจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าเนาะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเนาะจ้าก็ขอให้โชคดีอยู่ดีมีแฮงเฮงๆมือรวยๆสุผู้สุคนเนาะจ้าพี่น้องเนาะแล้วก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้เป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า